สวัสดีค่ะทุกท่านมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ไปทำงานมา เอ่อเป็นวันแรก ที่ไปทำงานมาแล้วก็ รู้สึกแบบดีใจอะที่ได้ย้อนกลับไปเริ่มทำงานอีกทีหนึ่งเนาะแต่ก็ ทำงานไม่ได้เต็มที่หรอกค่ะก็เลยเพิ่งไปทำงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ จะต้องไปหาพบหมออีกทีหนึ่งเนาะ ก็คงจะทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไปเราไปทดลองดูแล้วว่า ร่างกายเรายังไปไม่ไหวเนาะ ที่สวีเดนเนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งคือ จริงๆก็มีดีหลายอย่างแหละค่ะแต่ว่าในช่วงที่ว่าเราป่วยเราอะไรอย่างเงี้ยประกันสังคมก็ดูแลเราดีนะคะทุกท่านเนาะ เพราะว่าเราได้ทำงานแล้วก็เสียภาษีไว้ตรงนี้นี่เองเนาะ ก็มันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ แต่เราก็ต้องพยายาม ก้าว จุด ก้าวจากจุดจุดที่เราไม่สบายให้ได้แล้วก็ไปทำงานมันจะมีมันจะมีความสุขมากกว่าที่ร่างกายเราไม่สบายเนาะเจว่า ทั้ง ความคิดจิตใจแล้วก็ เเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าเรา อยู่บ้านมากๆอ่ะเดี๋ยวก็คิดเยอะ เดี๋ยวก็จิตตกอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า เอ่อที่บ้านเรามันก็มีอะไรที่ต้องช่วยเหลือตลอดเวลานะคะ ก็มันมันไม่ค่อยเหมือน มันไม่ค่อยเหมือนที่นี่อะค่ะทุกท่านเนาะที่นี่เขาก็ทำงาน เขาก็ดูแลตัวเองไปเนาะพ่อแม่เขาก็ไม่ต้องดูแล เพราะว่า คนแก่ที่เนี่ยเขาก็จะมีเกษียณเงินเกษียณกินนั่นเองเนาะอืมพ่อแม่ทุกท่านที่เกษียณไปแล้วก็จะมีเงิน เกษียณให้ ให้อ่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนไปเนาะแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปเนาะที่เงินที่เราสะสมไว้นั่นแหละ เงินที่เสียภาษีไปเขาก็จะแบ่ง จ่ายแต่ละแต่ละอย่างไปเนาะ เอ่อมันก็มีหลายระบบทาง มีเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลที่แบบ ไม่ต้องแพงมากนะคะแต่ถ้าใครอยากได้รักษาฟรีอะไรรักษาที่มันดีกว่านี้ กว่าที่รัฐบาลจัดไว้ให้ก็คือมีอ่า private ก็คือ private นะคะมีโรงพยาบาล ที่เป็นของเอกชนก็มีนะคะนั้นก็จะเสียเยอะนิดหนึ่งเนาะก็จะยังไม่เคยได้ไป ใช้บริการเนาะก็ขอใช้ของรัฐบาลซึ่ง ถูกดี <laughs> เนาะ อืมทีนี้ เจ้มาย้อน คิดอีกทีหนึ่งตอนที่เจ้มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆตอนที่ว่าแบบ เลิกกับแฟนเก่ามา แล้วอยู่อยู่ต่อมาได้ยังไงเจ๊ก็ยังคิดไม่ตกนะว่า เอออยู่ต่อได้ไง ญาติก็ไม่มีนะก็มีเพื่อนที่แบบ เออเขาก็ไม่ได้มารู้จักเราตั้งแต่แรกเนาะเออเราก็อยู่ได้เนาะแต่ถ้าไม่เจอกันแบบจริงๆไม่เห็นใจจริงๆก็อยู่กันยากนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนกันนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วเจ๊ก็ว่า มันก็ คนที่ยุโรปเนี่ยก็มันก็มีดีมี ไม่ดีปะปนกันไปนั่นแหละค่ะแต่เราก็ไม่ได้ชี้บ่งว่าคนนั้นคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีบางบางเอ่อ บางท่านอาจจะคิดว่าเออคนนั้นไม่ดีตัวเจ๊เจ๊ยังคิดว่าตัวเองไม่ดีเลยนะมันก็มีส่วนดีส่วนเสียเนาะแต่ละแต่ละคนมันก็มีแบบแตกต่างกันไป แต่เรามัวแต่ไปถือโทษว่าเธอเออคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีอ่ะมันก็เสียเวลาเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นเราก็มาพลิกความคิดกันอีกทีหนึ่งก็คือต่างคนก็ต่าง มุ่งต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายต่างคนก็มี ชีวิตที่จะ เดินทางไปข้างหน้ามีเป้าหมายที่เราต้องก้าวไป ให้ถึงนะคะมีความฝันแต่ละคนเนาะอืมสำหรับเจ้นะเจ้อยู่ที่นี่ได้เพราะว่า เจ้คิดว่าความรู้เนาะภาษา เอ่อ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลดูแล เจ้มาแต่ว่าเจ้ไม่ได้ตั้งใจเรียน หรือ ปล่อยโอกาสเรียนนั้นไปเนาะศูนย์เปล่าเราไม่ได้แบบหยิบมาไว้ กับส่วนตัวของเราเนาะ เอ่อคือความรู้อ่ะมันไม่มีใครเอา จากเราไปได้เนาะ แต่ว่าสิ่งของเขาก็สามารถเอาไปได้แหละ แต่ความรู้อ่ะมันอยู่ในตัวเราไม่มีใครเอาของเราไปได้เนาะเพราะฉะนั้นความรู้ก็ คิดว่าเป็นตัวหลักๆเลยที่ทำให้เจ้ยืนอยู่ตรงนี้จุดนี้ได้แล้วก็ เจ้มีอะไรที่แบบเจ้จะหาอะไรสิ่งอะไรใหม่ๆหาใหม่จนได้ดีอะค่ะ เอ่อหาทางไปที่แบบมันดีกว่านี้ เอ่อ การเรียนหนึ่ง ทางที่เจ้เลือกการไปเรียนถ้าเกิดว่ามันใช้เวลานานเกินตอนแรกอะเจ้คิดว่าเจ้จะเรียนไป เป็นครูสอนระดับ อนุบาลเนาะประมาณหนึ่งขวบถึงหกขวบเท่านั้นเนาะแต่ว่ามันใช้เวลานานมากนะเพื่อนๆซึ่งเจ้ไม่มีเวลาที่จะรอการเรียนจบขนาดนั้นเพราะว่าครอบครัว เจ้รออยู่เนาะอันนี้ก็คือเจ้เข้าใจมากๆทั้งน้องสาวทั้งเจ้เนาะแล้วก็หลายๆคนที่แบบ เเราเดินเรื่องให้มาอยู่ที่นี่เนาะทุกคนก็มีความมีความจำเป็นทุกคนเนาะเพราะว่าเรามีพ่อแม่ที่จะต้องดูแลเนาะอันเนี้ยคือส่วนตัวเลยเจ้มีพ่อแม่ที่จะต้องดูแลแล้วก็ จะดูแลเข้าไปจนจนกว่าแบบ ไม่มีแรงที่จะดูแลแล้วนะคะ แล้วก็ จุดสำคัญเลยก็คืองานประจำเนาะเราจะหาให้ได้เพราะว่า ความคิดของเจ้เนาะ หลายๆคู่ก็แตกต่างกันไปบางบางท่านก็สามีก็สามารถส่ง ให้พ่อแม่เราได้เนาะแต่ สำหรับ คู่ของเจ้เนาะสามีเจ้เขาก็ส่งให้ได้นะแต่ว่าเจ้ไม่ให้เขาส่งเจ้ไม่อยากรบกวนเขาเพราะว่ามันเป็นครอบครัวของเราเราอยากจะ ช่วยเหลือแบ่งปันเขาเองเนาะแล้วก็มีเก็บมีใช้พอประมาณของเจ้เนาะเจ้ไม่ได้เป็นคนมั่งมีสีสุขนะ เจ้ก็ดิ้นรนของเจ้เหมือนกันหางานทำไปวันๆแล้วก็เอ่อ ทำมาหากินเหมือนกันหาเช้ากินค่ำเหมือนกันเนาะเออแต่ที่นี่หาเช้ากินเช้าหรือเปล่า <laughs> ไม่หรอกค่ะก็ไปทำงานตอนเช้ากลับมาก็ค่ำค่ำมืดเหมือนกันนะคะทุกท่านเนาะอืม ก็ จะพยายาม ใช้ชีวิตแบบรีแลกซ์นะคะสบายๆ ให้ได้มากที่สุดเพื่อจะ ทุเลาเบาบาง เรื่องการความกดดันเนาะ ที่มันมี อยู่ในชีวิตของเราเนาะ ไม่ว่าเรื่องงาน ออกไปข้างนอกก็เจอสังคมแตกต่างไปอย่างเงี้ยพอเราไปตรงไหนก็ จะได้ยินเสียง พูดในการด้านลบๆอะไรเงี้ยมันก็มีปะปนกันไปเนาะแต่เราก็ ไม่ได้เอามาใส่ใจพยายามไม่เอามาใส่ใจนั่นเองเนาะแล้วก็พยายามเรียนรู้อะค่ะพยายามฝึกเจ๊พยายาม ฝึกแบบนี้มากเลย ที่จะแบบไม่เอาเข้ามา คิด แบกเรื่องทางอื่นเรื่องคนอื่นมาไว้ที่ตัวคือเราแยกแยะสามารถแยกแยะออกไปได้เลยว่างานก็อยู่อยู่ส่วนงานเนาะพรุ่งนี้ก็ไปทำงานก็คิดเรื่องงานเนาะกลับมาบ้านเราก็คิดเรื่องที่บ้านเรื่องครอบครัวของเราแล้วก็ หิวอะไรก็หากินไปเนาะ <laughs> อันนี้ก็พยายามฝึกตัวเองทุกวันเนาะฝึกทุกวันฝึกฝึกให้มันเป็น กิจวัตรประจำวันของเราแต่อย่าทำให้ตัวเอง คิดจนแบบ เสียประสาทไปแล้วกันเนาะเอาให้มันแบบพอ พอไหว พอรับไหวอะไรเงี้ยเนาะอะไรที่เรารับไม่ค่อยไหวก็ปลดปล่อยมันบ้างก็ดีนะ ส่วนตัวเจ๊เจ๊ก็คิดว่า เจ๊มีอะไรที่แบบมันสำเร็จในชีวิตอะ มาขั้นหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าความตั้งใจความไม่ย่อท้อของเจ๊เองความ มุ่งมั่นมานะ แล้วเจ๊มีเป้าหมายข้างหน้า เจ๊มีความฝันของเจ๊ข้างหน้าเนาะก็คือ เจ๊เนี่ยอยากจะ พา พี่น้องมาที่นี่เนาะเป็นบางส่วนนะคะไม่ได้ทุกท่านแต่ว่า เอาที่ว่า ใครเราพอจะ พึ่งพาอาศัยได้นั่นเองเนาะอืมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปพึ่งเขาหรอกแต่ว่า จะพาเขามาแล้วก็เขาสามารถ ช่วยเหลือ เจือจุนครอบครัวไปข้างหน้าได้นั่นเองเนาะไม่ได้หวังว่าเขาจะมาช่วยเจนะเพราะว่า ตรงนี้เจ๊ก็มาอยู่จุดนี้นานเนาะเราก็ สร้างเนื้อสร้างตัวได้พอประมาณเนาะก็ไม่ถึงกับ ลำบากไม่ถึงกับเอ่อ เลิศหรูมันมีความเลิศหรูของเราก็คือจิตใจของเราเอ่อความพอเพียงของเราความพออยากได้อยากมีของเรามันพอประมาณมันจะมีความสุขขึ้นเนาะ อ่า ทีนี้อะไรจุดสำคัญที่สุดที่เจ้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้นานขนาดนี้ก็คือ อืม คนที่เราอยู่ ใกล้ตัวเราแล้วก็งาน สังคมเหรอคะถ้าเกิดว่าสังคมมันวุ่นวายมากข้างนอกเนาะเจ๊ก็จะไม่เลือกออกไปพบเจอสังคมนะคะเลือกที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่าเนาะตรงไหนที่ว่าคนเยอะๆที่ไปแถวช้อปปิ้งแถวห้างใหญ่ๆแล้วคนเยอะๆอย่างเงี้ยเจ๊กับฝรั่งจะไม่ค่อยชอบไปนะคะทุกท่าน แล้วก็ชอบเอาตัวเองไปแอบๆอยู่ตรงที่สงบ อย่างเช่นเราจะไปว่ายน้ำตามแม่น้ำหรืออะไรเงี้ยเราก็จะไปเลือกสถานที่แบบส่วนตัวมากๆนะคะอันนี้ก็คือคือ ลักษณะการ วางหรือการเป็นอยู่ของ ของเราสองคนเป็นต้นเนาะเพราะว่าถ้ามันพูดกว้างไปมันก็ไม่ดีต่างคนต่างก็ อยากจะ ใช้ชีวิตแบบ แตกต่างกันไปแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะแต่ว่าเจ๊คิดว่าชีวิตที่ว่ามันสุขสงบอะ มันเป็นชีวิตที่ว่ามันชิลแล้วก็ มัน relax อะเนาะเพราะว่าชีวิตของเรามันผ่านอะไรมาเยอะมันเจอความวุ่นวายเอ่อ ถ้าเรา ไปฟังรอบด้านเยอะๆมันก็จะมีความคิดหลายแบบหลายสไตล์ขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเรา ฟังมาแล้วก็เราเอาวางไว้ ตรงนั้นอะไม่ต้องเอากลับมาบ้านด้วยเนาะมันก็จะมีความสุขนะทุกท่านเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนอะเจ๊เคยแบบ ไปได้ยินแบบเพื่อนๆคุยกันอย่างเงี้ยก็เออคนนั้นเขาก็ สามีเขาก็ส่งให้เยอะนะเงินทองอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือความโชคดีของเขาเนาะแต่สำหรับตัวเจ้เนาะ เจ้ไม่ค่อยอยากจะให้อ่า สามีอ่ะส่งไป support อะไรเยอะแยะหรอกค่ะถึงเขาจะมีหรือ เอ่อยังไงก็แล้วแต่เราก็จะให้อ่าเพียง ตามความจริงที่ความต้องการตรงนั้นเขามีแล้วก็เจ๊ก็จะขีดเส้นเอาไว้ว่าให้เท่านี้จริงๆจะไม่มีการ ให้มากให้น้อยนะคะเดี๋ยวมันจะ เผลอมือไปใช้ เยอะแล้วก็จะไปใช้ทางด้านที่แบบผิดๆไปเหมือนสบายสบายจนเคยตัวนั่นเองนะอันนี้เจ๊ก็จะไม่ จะไม่มีการคิด support ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่เราก็ทำงานเหมือนกันเราก็ต้องคิดถึงด้วยว่า ไม่ใช่ว่าคิดถึงแต่ตัวเองนะไม่ใช่นะแต่ว่าเรามี limit ด้วยเนาะเพราะว่าชีวิตครอบครัวบาง บางท่านนะ คิดถึงนะ อืมคิดถึงครอบครัวไงแต่ว่าคิดถึงครอบครัวที่เมืองไทยด้วยคิดถึงเยอะจนลืมคิดถึงคนข้างๆเนาะ จน คนข้างๆน่ะเครียดไปเลยเนาะวันนี้เจ๊ก็ได้คุยกับเพื่อนที่ที่ทำงานเนาะแบบว่า เออ ฉันน่ะลืมคุยกับ แฟนที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันด้วยฉันลืมไปว่า เออสุขภาพจิตเขาอะเป็นยังไงเนาะ เจ๊ก็เลยอุ้ย เจ๊ก็เลยอุ้ยดีนะที่เธอพูดขึ้นมาฉันก็คิดว่ามันสำคัญสำหรับตัวเจ๊นะเจ๊คิดว่ามันสำคัญมาก ที่อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเราก็ จะต้องมานั่งคุยกันว่าเออครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างเออหันมาเจอกันเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าเราหันมามองกันเนาะแล้วก็ มีปัญหาอะไรไหมเธอใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนมันคล้ายๆมันจูนหากันถึงเราไม่ได้แบบมาอยู่ด้วยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งต่างคนก็ต่างทำงานแต่ว่า เพื่อนคนนี้ทำให้เจ๊คิดคิดขึ้นมาซึ่งเจ๊คิดอยู่แล้วแหละเจ๊มี เจ๊ก็ทำแบบนี้กับฝรั่งเหมือนกันก็คุยกันเนาะทุกวันวันละนิดก็พอแต่ว่า ต้องมีเวลาที่มานั่งคุยกันว่าเอองานเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยก็ถามเรื่องงานกันวันนี้ทำงานมีความสุขหรือเปล่าถ้าเราไม่ถามอ่ะมันเหมือนกับเราเอ่อ ปล่อยเขามากเกินไปเหมือนมันจะดูว่าเราไม่ได้ใส่ใจเขาเนาะอะไรเงี้ยเออบางวันเจ๊ก็ จะ นอนเร็วอะไรเงี้ยบางทีก็เราก็ เอ่อนั่งคุยกันเรื่องเรามีปัญหาไหมครอบครัวของเราอะไรเงี้ยบางคนก็ ไม่หันหน้ามาคุยกันอะครอบครัวมันจะมีปัญหาเนาะอย่างเงี้ย เออเราลืมคิดจุดนี้ไปแล้วก็เจ๊ไปทำงานเจ๊ก็แบบไปได้ฟัง เอ่อ เพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าเขาไปเรียนแล้วเขาก็ เหมือนไปเรียนวิชาทาง จิตวิทยาเล็กน้อยเนาะแค่แบบเป็นคู่มือการทำงาน เกี่ยวกับสายนี้นั่นเองเนาะแล้วเพื่อนเขาก็ได้บอกเจ้ว่า เขาอะได้ประสบการณ์ในด้าน การเรียนนี้มากนะ แล้วเขาก็ ไป ไปอ่าน ครอบครัวของเขาอะคือคือนั่งมองอะแล้วเขาก็จะอ่านแต่ละคนไป เพื่อที่เขาจะเอาไปประกอบกับการเรียนของเขาเนาะแล้ว การที่เราเขียนเราจดเราได้คุยกันแต่ละโจทย์แต่ละ คำถามที่เรามีมาน่ะ เราจะหากันเจอ แล้วเราก็จะหาตัวเองเจอด้วยอุ้ยเราบกพร่องเรื่องนี้ไป เอ่อเรา ไม่ได้สนใจเขาเรื่องนี้เราถึงไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วตอนนี้เนาะบางทีก็ต้องหันดูสิ ลองนั่งด้วยกันแบบ คือเหมือนทิ้งทุกอย่างเลยนะ แล้วมาอยู่กับครอบครัวจริงๆแล้วก็มานั่งดูการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของแต่ละคนความคิดความอ่านมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะ โตขึ้น ถ้าใครมีลูกเนาะแล้วความคิดความอ่านของเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสังคมที่เขาไปเจอเนาะเพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามีเวลา ให้การพูดคุยกันมันสำคัญมากอันนี้เนาะอันนี้ก็คือขอบคุณเพื่อนเลยที่แบบ เอ่อให้แง่คิดขึ้นมาเราก็มาคิดดูซึ่งมาคิดดูเอ๊ะเราก็มีนี่ส่วนนี้เนาะที่แบบ คือเราใส่ใจกันเนาะ เธอกินข้าวหรือยังเราก็ถามกันเนาะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบทิ้งห่างไปก็คือ จิตใจของคนเนาะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะมันสำสำคัญมากๆเลย ในครอบครัวนะหัวใจครอบครัวมันสำคัญจริงๆนะคะไม่ว่า ประเทศไหนก็แล้วแต่เนาะจะไม่จะไม่แบบบ่งชี้ว่าตรงนั้นตรงนี้เนาะแต่ว่าสายงานที่เจ้เรียนมามันทำให้เราแบบ เหมือนเราโตขึ้นเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น เรา เอ่อไม่ได้ไม่ได้มองแต่ส่วนที่เราไปช่วยเหลือเขาเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเราด้วยถ้าประสิทธิภาพของตัวเรามันไม่ดีเราก็จะไปบอกเขาไม่ได้จะไปดูแลคนอื่นไม่ได้นะคะ คือคำตอบมันอยู่ในในวงงานที่เจ้ทำอยู่อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้นะ เล่าไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะให้แบบเพื่อนๆฟัง <laughs> เหตุการณ์มันมีเนาะก็เลยแบบเออมานั่งเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะ มันเป็นยังไง บ้างแต่ละวันเนาะทำงานอยู่ที่ต่างแดนมันเป็นยังไงบ้างเราใช้ชีวิตกันยังไงก็ ก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นชีวิตส่วนตัวที่ทำเนาะโดยรวมก็ มองมองแล้วก็อยู่จากประมาณนี้เนาะ วันหยุดเราก็ไป หาความสุข ด้วยกันเนาะบางคนก็รักธรรมชาติก็ไปธรรมชาติบางคนก็ไปช้อปปิ้งไปกินกาแฟอะไรเงี้ยก็คือหาเวลาอยู่กับครอบครัวให้มากที่สุดนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวเจ๊ก็ต้องแบบ plan ชีวิตพลิกชีวิตใหม่ละเดี๋ยวอยากจะเข้าป่าเดี๋ยวจะเข้าป่าแล้วเนี่ย <laughs> ถึงเวลาทำงานก็ทำงานนะคะเพื่อนเนาะอันนี้ก็คือการใช้ชีวิตที่สวีเดนน่ะ มันก็มีแบบเหมือนเราไม่สบายอะไรเงี้ยมันก็มีการดูแลรักษาเราอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ ไม่รู้อะค่ะตอนที่เจ๊มาใหม่ๆอะ ที่เจ๊ไปเรียนเกี่ยวกับสังคมศาสตร์หรืออะไรเงี้ย การใช้ชีวิต ที่สวีเดนมีข้อห้ามยังไงบ้างเนาะที่เจ๊ไปเรียนเขาก็บอกคร่าวๆมานะคะแค่คร่าวๆเรา ก็พยายาม ไปไหนก็ให้ตรงเวลานะคะแล้วก็ เราอย่าไปข้ามสิทธิส่วนบุคคลของคนแม้แต่ข้ามรั้วกันมาอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ได้ถามมันก็จะผิดกฎหมายเขาก็อยากให้เรียนเรื่องนี้ เรื่องการใช้ชีวิต การป่วยต้องทำยังไงบ้างแล้วเราจะติดต่ออะไรได้บ้างคือเขาอยากจะให้เราเอ่อรู้เรื่องนี้มากเลยเนาะ เอ่อตอนที่เจ้ไม่สบายอ่ะเจ้ไปที่โรงพยาบาลเขาสำคัญมากเลยเขาจะถามเราเลยว่า โอ้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้โดนอ่าสามี อ่า ตีมาหรือเปล่าทำร้ายจิตใจโดนสามีทำร้ายจิตใจมาไหมอะไรเงี้ยเขาคือเขาจะถามเรามากเลยนะ แล้วเขาก็จะถามขออนุญาตเราอ่ะ เอ่อโทรไปหา เอ่อ สามีเจ้เลยเขาจะถามว่าเออตอนนี้เหมือนภรรยาเธออยู่ที่โรงพยาบาลนะอะไรเงี้ยเขาก็จะถามเขาก็ให้เอ่อ หมอที่มีด้านการพิเศษนิดหนึ่งที่จบจิตวิทยาอะไรเงี้ยแค่เขาพูด กลุ่มซิโคโลกอะไรเงี้ย ที่สามารถแบบแค่เขาคุยเขาก็รู้ว่าเป็นยังไงเขาก็บอกเหมือนเขาบอกว่าอ๋อมันโอเคนะสำหรับชีวิตคู่เขาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะเขาก็อยากรู้ว่าเราเติบโต มาจากไหน ชีวิตเป็นยังไงตั้งแต่เบื้องต้นเนาะนู้นเขาก็จะ ถามเราจนแบบเราพูดออกไปอ่ะ เขา เขาจะถามเราจนเขาอ่านเราออกว่า เขาอะน่ะ สามารถรู้ตั้งแต่ว่าเราอ่ะ ตอนที่สมัยเราเด็กๆอ่ะเรามีชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเวลา เออ เราป่วยเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือน เหมือนเหมือนมันมีความดื้อเล็กน้อยแต่ เหมือนเราป่วยไม่ได้อะค่ะเหมือนเจ๊เจ๊จะบอกเอ่อที่ที่หมอตลอดเวลาว่าเจ๊จะเจ๊จะป่วยไม่ได้นะแต่เขาก็จะพยายามบอกเราว่าเธอป่วยอยู่เธอต้องหยุดอยู่บ้านเธอป่วยอยู่เธอต้องหยุดอยู่บ้านเขาจะเขาจะ เขาจะทำให้เรายอมรับตรงนี้ให้ได้ว่าเราป่วยอยู่เธออยู่บ้าน แต่เราบอกฉันจะไปทำงานแต่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปทำให้หยุดอยู่บ้านเนาะเขาเก่งมากนะหมอที่นี่นะ สำหรับตัวเจ้เนาะแต่ว่ามันก็แล้วแต่จุดโรคแต่ละโรคไปเนาะแต่ในกรณีของเจ้เจ้มัน เอ่อมันเกี่ยวกับด้านจิตใจด้วยจนจนเขาสร้างทีมขึ้นมาให้ให้มาคุยกับเจ้แล้วก็ เอ่อพยายามเอาพลังกายพลังใจกลับมาให้เราให้ได้ เอ่อเพื่อที่จะให้เราสู้ก้าวไปข้างหน้าให้มันได้ อีกครั้งหนึ่งเนาะเขาก็ช่วยทีมช่วยดีนะคะแล้วก็วันพุธเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะนัดเจอกันอีกแล้วก็คุยกัน เพราะว่า อืมเจ๊ต้องการความช่วยเหลือจากเขาจริงๆว่า ให้มาช่วย ตรงนี้ให้เจ๊กลับมาแข็งแรงอีกทีนึงแล้วก็กลับไปทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็ลองไปทำงานแหละตอนนี้ก็คือวันจันทร์ที่อัดอัดวิดีโอไว้เนาะ แต่มันทำ มันทำ เต็มร้อยไม่ได้มันเหมือนมันอาการเวียนหัวมันออกแล้วก็มันโอ้ยคอมันแข็งมากเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็เอาส่วนตัวมาแบ่ง ให้ให้ฟังเนาะแต่ว่า ทำไมเจ๊ถึงมาเล่าแบบส่วนตัวการป่วยการอะไรเนี่ยให้ฟังเพราะว่า อยากจะ บอกทุกท่านเลยว่าดูแลตัวเองด้วยเนาะมีอาการอะไรก็บอกเขาแนะแนะนำติดต่อเอ่อคุยกับ หมอเนาะที่ เป็นหมอส่วนตัวของเราก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าวันพุธนี้หมอส่วนตัวที่ที่รักษาเจเนี่ยเขาเขาไม่อยู่เนาะก็ต้องเจออีกคนหนึ่งแต่ว่า เจไปเจอเขาเพราะว่าจะให้เขาเขียนแค่ใบ ใบ ลาป่วยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ไหวเราก็ถอยมาอีกนะคะ คือเจ๊ชอบการปกครองของที่นี่อยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าใครไม่สบายจริงเขาก็จะให้เราหยุดจริงนะคะแล้วก็แจ้งทำแจ้งไปที่ ตามเครือข่ายนั้นๆที่ดูแลเนาะประกันสังคมอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาก็จะแจ้งไปเขาก็จะส่งใบใบป่วยไปให้ประกันสังคมนั้นๆนะคะที่จังหวัดนั้นๆหรือว่าอำเภอนั้นๆเนาะ เจ๊ก็ว่ามันก็ดีอะเนาะ เพราะฉะนั้นการเรียนการศึกษามันก็สำคัญมากพยายามเรียนรู้ให้มันกว้างแล้วก็ให้รู้ เยอะๆเนาะประสบการณ์มันมีให้เราเรียนรู้ทุกวันสำหรับ ความคิดส่วนตัวนะคะแล้วก็ สู้ๆแหละนะคะเพื่อนเจออุปสรรคอะไรก็พยายามฝ่ามันไปให้ได้เนาะอย่าอยู่คนเดียวอย่าอยู่คนเดียวปรึกษา หลายๆคนที่เขามาอยู่ก่อนหรือ ใครที่เขาเจอประสบการณ์แต่บางครั้งก็ การเข้าไปอ่านลึกๆมากๆอ่ะบางทีมันก็ มันเยอะเกินไปเนาะ ฟังอะไรที่มันคร่าวๆแล้วก็ เจอกับคนที่มีประสบการณ์จริงเนาะปรึกษาบางทีเราส่วนเจ้แล้วเจ้ไม่ได้รู้ทุกอย่างหมดเนาะเจ้ก็ ถามคนนั้นถามคนนี้เหมือนกันเออ การที่พา ลูกใครที่มีลูกมีหลานมีอะไรมาอยู่ที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงทำวีซ่ามายังไงอย่างเงี้ยเจ๊ก็เจ๊ก็มีถามนะคะมีถาม เพราะว่ามันเป็นความรู้ของเรานั่นเองเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้มันก็จะยาวเกินไปเนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะมาเจอกันคลิปต่อไปเด้อขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านเลยนะคะคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนามาเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย